สวัสดีค่ะ ต้อนรับเทศกาลแห่งวันแม่ เดี๋ยววันนี้วิจะพามาทำขนมช่อมะลิ เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับคุณแม่นะคะ เริ่มจากการทำไส้ ให้เราเตรียมถั่วเขียวเลาะเปลือกค่ะ ในปริมาณ 100 กรัม นำไปล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ ล้างจนน้ำใส แล้วก็แช่น้ำทิ้งไว้เป็นเวลา 3 ชั่วโมง แช่ครบ 3 ชั่วโมงแล้วเราก็นำมาต้มให้สุกเละเลยค่ะ ใช้เวลาต้มเนี่ยประมาณ 15 นาทีด้วยไฟอ่อนครบ 15 นาทีแล้วปิดแก๊ส ถั่วสุกเละดีแล้วนะคะ สังเกตได้จากเม็ดถั่วเนี่ยจะบานแล้วก็ฉีกออกค่ะ ให้เรานำไปรินน้ำทิ้ง ให้เหลือน้ำน้อยที่สุด แล้วก็เอามาเทลงเครื่องปั่น ใส่น้ำตาลทรายลงไป 80 กรัม เกลือป่น 1/8 ช้อนชา หัวกะทิ 100 ml ใช้เป็นหัวกะทิแท้ 100% ตราอร่อยดี ที่มีความขาวข้นหอมมันแบบธรรมชาติ 100% เขย่ากล่องก่อนนะคะ เปิดง่ายใช้งานสะดวก ตวงออกมาค่ะ 100 ml ถ้าใช้งานไม่หมดกล่องเนี่ยสามารถปิดฝาแล้วก็เก็บแช่ตู้เย็นอยู่ได้นาน 5 วัน เทใส่ลงไปเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลย แล้วก็นำมาเทกวนในกระทะ ใช้ไฟอ่อนกวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะแห้งเป็นก้อนเดียวกัน ร่อนไม่ติดกระทะ นี่นะคะ แบบนี้ใช้ได้แล้วแห้งแล้วค่ะแล้วก็เนื้อเนี่ยร่อนเป็นก้อนเดียวกันไม่ติดกระทะ จะทดสอบโดยการหยิบขึ้นมาปั้นก็ได้นะคะเนี่ยค่ะอ่ะลองปั้นดูร้อนหน่อยนะเนี่ยค่ะเขาสามารถปั้นเป็นลูกได้เราก็พอแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยนำมาเทพักไว้ในถาด พอเย็นตัวลงแล้วเราก็จับขึ้นมาปั้นคลึงให้กลมๆชั่งน้ำหนักให้ได้อยู่ที่ลูกละ10 กรัม ปั้นเสร็จแล้วได้ทั้งหมด 30 ลูก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปทำในส่วนของแป้งกันค่ะ ให้เราตั้งกระทะยังไม่ต้องจุดไฟ ใส่แป้งเค้กลงไป 150 กรัม น้ำตาลทราย 50 กรัม หัวกะทิแท้ 100% ตราอร่อยดี 150 ml น้ำเปล่า 170 ml แต่งกลิ่นมะลิลงไปประมาณ 3 หยด คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดี พอเข้ากันดีแล้วเราก็จุดไฟขึ้นมาค่ะ ใช้ไฟอ่อน กวนช้าๆไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะ ประมาณ 1 นาทีเขาก็จับตัวแบบนี้แล้วไม่ต้องตกใจนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ นวดนวดบี้บี้ค่ะ ให้เขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แป้งร่อนไม่ติดกระทะเป็นเนื้อเดียวกันละ อยู่ในลักษณะที่สามารถปั้นได้ เราก็ปิดแก๊สเลยค่ะนำมาเทใส่ถาด พอเขาเริ่มอุ่นตัวลงเล็กน้อย พอที่มือจะทนความร้อนได้เนี่ย เราก็แบ่งแป้งออกเป็น2ส่วนเท่าๆกัน 1 ส่วนจะทำเป็นสีขาว อีก1ส่วนนี้เราจะทำเป็นสีฟ้าค่ะ ให้แต่งสีผสมอาหารชนิดน้ำลงไปนะคะ สีฟ้า แล้วก็นวดให้สีกระจายทั้งก้อนได้เลยค่ะ พอนวดสีเสมอกันแล้วเนี่ยเราก็มาปั้นนะคะ ปั้นทั้ง2สีผสมกันคลึงให้เป็นลูกกลมๆ แล้วก็ชั่งน้ำหนักให้ได้1ลูกเนี่ยอยู่ที่16 กรัมนำมาแผ่ๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาไส้ที่เราทำไว้เนี่ยมาหุ้ม ขึงให้กลมๆอีกครั้งหนึ่งนำวางลงบนถ้วยจีบเบอร์ 6 ขนาดบรรจุ 11 ml ปั้นเสร็จทั้งหมดแล้วนะคะ สูตรนี้ได้ 30 ลูกค่ะ พอดีกันทั้งไส้และแป้งเลย ทีนี้ก็ให้เราใช้แหนบจับจีบขนมมาขึ้นเป็นกลีบดอกมะลิ จีบวนไปค่ะ อย่าจิกเข้าลึกนะ ถ้าเข้าลึกเกินเนี่ยมันจะทะลุถึงไส้ค่ะ พอขึ้นชั้น2ก็สับหว่าง ชั้น3ก็สับหว่างเหมือนกันค่ะ นี่นะคะได้แล้วดอกมะลิ1ดอก เดี๋ยววิจะแต่งเกสรด้วยเม็ดเกล็ดน้ำตาลนะคะ อันนี้หาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่หรือว่าร้านที่ตกแต่งหน้าเค้กอะค่ะ ดอกนี้ดอกแรกเอาเป็นสีทองแล้วกัน กดลงไปค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว สวยเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วทั้ง 30 ดอก เราก็จะมาจัดใส่กล่อง 4 หลุมค่ะ ขนาด 4 นิ้วครึ่งคูณ 4 นิ้วครึ่ง เบอร์ E44 นำไปมอบเป็นของขวัญวันแม่ได้เลยนะคะ สวยแล้วก็รับประทานได้ด้วย ปิดฝากล่องค่ะ ส่วนอันนี้เรามาลองชิมกัน ใช้ช้อนตักลงไปง่ายๆเลยนะคะ นุ่มละมุนหอมแล้วก็หวานอ่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ลองไปทำกันดูเลย วันนี้วิต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ